สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำวิธีการสร้างสื่อแอนิเมชันด้วย PowerPoint ให้น่าสนใจด้วย SlideGo นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับให้ไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า GifCam นะครับเข้ามาในเครื่องเราก่อนนะครับ พิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ GIF นะครับแล้วก็ CAM ครับ CAM GifCam แล้วก็คลิกครับ จากนั้นนะครับเข้าไปที่ลิงก์แรกเลยนะครับ GifCam Block ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บนี้นะครับให้คลิกไปที่ตรงนี้นะครับเวอร์ชัน6.5 แล้วก็มันจะพาเรามาตรงนี้ครับดาวน์โหลด GifCam นะครับให้คลิกดาวน์โหลดนะครับมันจะเป็นไฟล์ .zip นะครับ พอได้แล้วเราก็แตกไฟล์นะครับพอแตกไฟล์เสร็จเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับวงกลมสีชมพูแบบนี้นะครับ ก็นะครับเปิดขึ้นมาเลยนะครับรอไว้นะครับ นี่คือโปรแกรมที่เราจะใช้ช่วยนะครับ จากนั้นนะครับเปิดแท็บขึ้นมาใหม่ครับ พิมพ์ไปที่เว็บที่ชื่อว่า SlideGo ครับ SLI นะครับ DE นะครับ SlideGo นะครับ DESGO คลิกเข้าไปที่ SlideGo ครับ เสร็จแล้วนะครับให้ครับเลือกตรงนี้นะครับเปลี่ยนจาก all เป็น free นะครับ ให้ไปหาแบบฟรีครับตรงนี้ให้มันขึ้นคำว่าฟรีนะครับแล้วก็ไปหา template ฟรีนะครับ อาจจะ search คำว่า education หรือ school ก็ได้นะครับ ลองคลิกไปที่ education นะครับก็จะมีตัวอย่างนะครับ เป็นสไลด์นะครับเกี่ยวกับโรงเรียนอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกดูนะครับว่าเราสนใจสไลด์แบบไหนนะครับ หรือนะครับจะเปลี่ยนเป็นนะครับ template นะครับเป็น school นะครับเดี๋ยวผมเลือกเป็น school ก็แล้วกันนะครับ ที่แปลว่าโรงเรียนนะครับผมจะคลิกไปที่ school นะครับ แล้วก็นะครับลองหา สไลด์ดูนะครับ สไลด์สีนี้ชอบสีเขียวสบายตาดีนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากดูตัวอย่างนะครับก็คลิกเข้ามาดูก่อน มาสำรวจดูก่อนมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีสไลด์เล็กๆข้างล่างนะครับแล้วก็ลองดู มีการ์ตูนมีการ์ตูน เดี๋ยวเราจะทำตัวนี้นะครับการ์ตูนตัวนี้ให้เป็นแอนิเมชันนะครับเราจะทำยังไงครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะครับทีนี้เราจะดาวน์โหลดเลยนะครับดาวน์โหลดนะครับก็คือได้มาทั้งชุดเลยนะครับ ได้มาทั้ง template เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกว่าจะเก็บไว้ที่ไหนครับ นะครับชื่ออะไรครับก็กด save ได้เลยครับผมจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ เมื่อนะครับดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้ทำการเปิดไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลดขึ้นมานะครับคลิกเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เปิดใช้งานนะครับคลิกเปิดการใช้งานตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็นะครับสมมติว่านะครับผมจะมาทำสไลด์นี้นะครับ ให้เป็นสไลด์แอนิเมชันนะครับโดยใช้ตัวนี้แหละนะครับมาช่วยนะครับ วิธีการนะครับก็จะใช้ GifCam นะครับแล้วก็จัดการกับการ์ตูนตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะย้ายการ์ตูนนะครับออกมาในพื้นที่ตรงนี้นะครับก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันกระทบกับ ภูเขาครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกขวาที่รูปการ์ตูนครับ แล้วไปที่จัดกลุ่ม แล้วทำการยกเลิกการจัดกลุ่ม เนี่ยการ์ตูนตัวนี้มันเกิดจากการจัดกลุ่มครับรูปร่างต่างๆเข้าด้วยกันครับ คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับผมจะเลือกเฉพาะตั้งแต่เท้าไปจนถึงคอครับแบบนี้ครับ แล้วก็จัดกลุ่มคืนครับ Ctrl G ก็ได้หรือคลิกขวา จัดกลุ่มแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเราก็จะแยกตัวแยกคอออกมาจากกันแล้วนี้นะครับ ข้างบนนะครับเราก็คลุมเฉพาะใบหน้าครับแบบนี้ จัดกลุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ย แยกส่วนกันแล้วนะครับเป็น2ส่วนแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาทำแอนิเมชันให้กับการ์ตูนตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็พวกก้อนเมฆพวกนี้ด้วยครับเพื่อให้ สไลด์นี้หรือฉากนี้นะครับเป็นแอนิเมชันนะครับ วิธีการนะครับผมจะทำตัวนี้ก่อนนะครับตัวการ์ตูนนี้นะครับ วิธีการก็นะครับเอา GifCam ตัวนี้นะครับ มาปรับนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เลยนะครับ ดึง นี่นะครับให้การ์ตูนตัวนี้อยู่ในพื้นที่สี่เหลี่ยมครับตรงนี้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับคลิกไปที่ใบหน้าการ์ตูนครับ จะต้องมองเห็นตัวปรับโค้งนิดนึงนะ ขยับขึ้นอีกนิดนึงก็ได้โอเคครับ เวลาปรับตรงนี้มันจะได้สะดวกครับ เราก็จะทำให้การ์ตูนนี้มันหัวดุกดิกดุกดิกนิดนึง มันจะปรับนี้ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ไม่ต้องให้นะครับมันเอียงมากนะครับอย่าให้เอียงมาก เราลอง ปรับตำแหน่งดูนะครับว่า ถ้า แหงนหน้าประมาณนี้โอเคครับ เสร็จแล้วก็นะครับ คลิกที่ว่างครับเพื่อให้กรอบนี้หายไป นะครับ เสร็จแล้วให้คลิกไปที่เฟรม1ครั้งนะครับเท่ากับบันทึกภาพแล้วนะครับข้างบนจะขึ้นคำว่าเฟรม1 delay 0.1ครับเป็นการบันทึกไว้แล้วนะครับ จากนั้นเราคลิกมาที่หน้าการ์ตูนอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ปรับให้มันก้มหน้าลง นี้นะฮะ แล้วก็ขยับ มันได้สัดส่วนครับ ขยับ ปรับเองนะครับ เองให้มัน ดู smooth ที่สุดเลยนะครับแล้วคลิกที่ว่างหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดเฟรมอีกครั้งหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมใช้ครับ2ภาพหรือ2เฟรมมันขึ้นจะว่าเฟรม2นะครับ จากนั้นเราก็มาทดสอบดูโดยการคลิกมาที่สามเหลี่ยมตรงนี้ครับ แล้วเลือก Preview ครับ มันกำลังว่าดุกดิกดุกดิกแต่มันเร็วมากที่ว่าเราเร็วมากนะครับ เราก็มาปรับเวลาของมันนะครับวิธีการปรับเวลาทำยังไงนะครับคลิกเมาส์ขวาที่รูปเลยนะครับ คลิกเมาส์ขวาที่รูป ออโต้ติครับมาที่ Edit <laughs> ถนัดกับคลิกขวานะครับคลิกที่ Edit นะครับวิธีการแก้นะครับ Edit โอเคนะครับแล้วค่อยคลิกขวาครับ คลิกขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับเลือก Keyboard Input นะครับเลือก Keyboard Input นะครับ ทีนี้นะครับเฟรมนี้นะครับเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับผมจะใช้ 0.2 0.2 ครับเฉพาะเฟรมนี้ผมจะใช้ 0.2 ครับแล้วก็ปิดไปเลย นะครับจากนั้นเฟรมที่เป็นสีเขียวๆนี่เฟรมที่2ผมก็คลิกขวาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลือก Keyboard Input นะ ตัวนี้ผมจะให้มันนานขึ้นนะครับเมื่อกี้ 0.2 ตัวนี้ผมจะเอา 0. ลอง 0.4 ดู ครับแล้วก็ปิด เรียบร้อยครับแล้วก็ปิดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นเราลองมา preview อีกนะครับหลังจากที่ปรับเวลาแล้วโอเค โอเคครับ ไม่เร็วมากจนเกินไปไม่นั่นเกินไปนะครับ พอเราได้แบบนี้เสร็จครับเรียบร้อยครับ สำหรับการ์ตูนนี้เรียบร้อยแล้วครับ เราก็เซฟครับ เซฟตรงนี้นะครับ เซฟ ครับเราก็ครับตั้งชื่อ ผมจะตั้งชื่อว่าตูน1ครับเอาไว้ที่เดสก์ท็อปกดเซฟครับ เรียบร้อยนะครับ พอเซฟเสร็จผมก็จะมาทำตัวนี้บ้างนะครับตัว ก้อนเมฆบ้างนะครับก็จะใช้วิธีการเดียวกันอันนี้ตูนนี้ผมลบทิ้งเลยนะครับเพราะว่าเสร็จแล้วนะครับได้รูปการ์ตูนแล้ว ผมก็จะมาทำกับก้อนเมฆบ้างครับ ก้อนเมฆสมมติว่าอยากทำก้อนเมฆแอนิเมชันด้วยนะครับ แล้วก็มาจัดก้อนเมฆก่อนครับ จัดก้อนเมฆก่อน เสร็จแล้วเราก็ครับเอาตัวนี้มา เหมือนเดิมครับ ปรับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับส่วนเฟรมแรกครับเฟรมแรกของก้อนเมฆนะเราอยากให้เป็นรูปแบบนี้นะครับเราก็กดเฟรมหนึ่งครั้งครับ เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราขยับครับสมมติว่าผมอยากให้ก้อนเมฆตัวนี้ ขยับ อย่าขยับมากนะขยับนิดนึงนะครับหรือตัวนี้อาจจะต่ำลงครับหรือใช้คีย์บอร์ดเคาะๆก็ได้2อะไรเล็กๆน้อยๆครับ ตัวนี้ก็อาจจะ ขยับ1 2อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดเฟรมครั้งหนึ่งครับกดเฟรมครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับก็มา preview นะครับเหมือนเดิมนะครับ preview ครับ โอเคโทษทีครับ ผิดพลาดนะครับเมื่อกี้ลืม refresh ค่าเดิมออกครับเริ่มใหม่ครับ ก่อนที่จะ preview ตัวนี้นะครับให้ครับ ก่อนที่จะทำตัวนี้ใหม่เพราะว่าเรายังไม่ได้เคลียร์ของเก่านะครับวิธีเคลียร์ให้มาที่สามเหลี่ยมแล้วก็ new โอเคครับ ครับตรงนี้นะครับ new เริ่มใหม่ครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยขยับครับ ขยับขึ้น ครับอันนี้ไปข้างหลัง2นี้ไปข้างหน้า2แล้วก็กดเฟรม1ครั้งตอนนี้เราได้ภาพที่1แล้วนะครับ จากนั้นจังหวะที่2ครับ ตรงนี้ก็จะให้มันเดินหน้า2ครับตรงนี้ลงมา2ครับ ตรงนี้ข้างหน้า2โอเคกดเฟรมอีก1ครั้ง โอเคครับถือว่าเป็น2เฟรมเหมือนกัน จากนั้นมา preview ดูใหม่ครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่นี้มันอาจจะเร็วมากใช่ไหมก็ทำเหมือนเดิมครับ มาที่ edit ครับมาที่ edit แล้วคลิกขวานะครับ keyboard input ตอนนี้ก็เพิ่มเวลาลงไปเช่น3วิครับ3วิครับตัวนี้ก็ครับ คลิกขวาครับ keyboard input จะ2วิ3กับ2หรือ3กับ3เท่ากันก็ลองดูก่อนครับแล้วก็ปิดนะครับ จากนั้นลอง preview ดูใหม่ครับ โอเคนะครับ ไม่เร็วมากจนเกินไปครับ พอได้แบบนี้เสร็จเราก็ปิดตรงนี้แล้วก็ทำการเซฟครับ เซฟเป็น cloud ครับ CLOUD cloud ครับกดเซฟครับ เรียบร้อยนะครับ พอเซฟเรียบร้อยเสร็จนะครับ วิธีการใช้งานแล้วก็ปิด GifCam ไปได้เลยครับ ตัวนี้เราก็ ลบทิ้งไปเลย ได้แล้วนะครับสมมติว่าเราต้องการรัน ในฉากนี้นะครับเราก็ไปนำตัว GIF Animation ของเราเข้ามาครับแทรกรูปภาพครับ แทรกรูปภาพครับ มีการ์ตูนกับก้อนเมฆแล้วก็แทรกเข้ามา นี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาการ์ตูนครับ มาตรงนี้ ครับ ก้อนเมฆเรานะครับ ย่อเข้าไป อยู่ในตำแหน่งที่มัน ครับ แบบนี้ ครับ แบบนี้แล้วนะครับ เรียบร้อย ครับ ทีนี้นะครับถ้านะครับเอามาวางไว้ตรงนี้เห็นไหมครับสังเกตว่า มันจะมีสีฟ้าติดมาด้วย จริงๆก็ ถ้าจะให้สมบูรณ์แบบครับก็จะต้อง ไปตัดฉากหลังออกครับ หรือนะครับไม่อยากทำแบบนั้นก็เอาเนียนๆเลยก็คือวาดภูเขาขึ้นมา อีกก้อนหนึ่ง วิธีการก็ไม่ยากนะครับใช้เครื่องมือเส้นโค้ง ใช้เครื่องมือเส้นโค้งนะครับแล้วก็วาดขึ้นมาแบบนี้ คล้ายๆว่าให้ คนนี้ยืนอยู่บนภูเขา นี่ครับ นี่เอาง่ายๆนี่ เสร็จแล้วเส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นขอบนะครับ แล้วก็เติมสีให้เป็นสีเดียวกันกับภูเขาตัวนี้ เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนว่าเด็กคนนี้กำลังยืนอยู่บนภูเขาอยู่แล้วนะครับเท้าแตะกับเท้าแตะครับ ตัวนี้ก็ลองปรับดูแก้ไขจุด แบบนี้ครับก็เนียนละนะครับ แค่นี้เองนะครับเราก็จะได้ฉากแอนิเมชันครับเนี่ยเวลาเราทำนำเสนอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ข้อมูลตามที่เราต้องการอันนี้ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาฝากครับจากครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อครับพบกันไปในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ